เปิดโผนักแสดง เภตรานฤมิต โปรเจกต์ละครฟอร์มยักษ์ของทางช่อง 7 หลังช่อง 7 ออกมาประกาศว่าเตรียมหยิบนวนิยายชื่อดังของสิริวิมลอย่างเภตรานฤมิตมาสร้างเป็นละครและแง้มว่า 1 มกราคม ศักราช 2565 จะประกาศโผนักแสดงนำตามที่รายงานไปแล้วนั้น ล่าสุดทางวิกหมอชิตก็มีการประกาศรายชื่อพระเอกนางเอกออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในบทพระเอกก็ไม่พลิกโผได้หนุ่มหล่อไมค์ภัทรเดชมารับบทเป็นคุณหลวงราชมนตรีประกบกับมุกดานรินทร์รักษ์ในบทแม่หญิงออน และแม็กกี้อาภารับบทแม่หญิงบัวนั่นเองค่ะ ซึ่งจากแคสที่เปิดเผยออกมานั้นชาวเน็ตต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นแคสติ้งที่ทำให้ตรงบทประพันธ์และส่งให้เนื้อเรื่องน่าดูขึ้นไปอีก แฟนๆวิกหมอชิตรอติดตามชมเภตรานฤมิตได้เร็วๆนี้ทางช่อง 7 HD เลยจ้า หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ